อัลฮัมดุลิลลาห์ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่ ดูไบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เวลาที่ดูไบก็ประมาณเที่ยงคืน15 นาทีนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปต่อเครื่อง ที่ ตึก3นะครับ เครื่อง ตี 3:30นะครับทุกคนออกจากดูไบ นะครับเครื่องตี 3:30ออกจากดูไบเดี๋ยวเราจะไปต่อเครื่องกันนะครับทุกคนเพื่อไป ประเทศไทย กันต่อนะครับ ไป แล้วนะครับทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินออกจาก thank you
Thank you.
บ๊ายบาย
Goodbye.
โอเคกำลังเดินออกจาก เครื่องบินแล้วนะครับทุกคนอัลฮัมดุลิลละห์ นะครับ โอเค ถึงดูไบแล้วนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ ถึงที่เอ็กซเรย์กระเป๋าอีกรอบหนึ่งนะครับที่ เพื่อจะ ทำการต่อเครื่องไปที่สุวรรณภูมินะครับทุกคน นี่นะครับบรรยากาศเอ็กซเรย์กระเป๋าอีกรอบนะครับ คนที่จะต่อเครื่องเยอะมากเลยนะครับทุกคน <coughs> ส่วนมากจะเป็นทัวร์จีน นะครับทุกคน นี่นะครับเราจะวางของเพื่อเอ็กซเรย์ นะครับทุกคน Yes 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 together yes together โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อ เครื่องตรงที่ประตู C20 นะครับ C โอเค นี่นะครับ แล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ airport Dubai International แล้วนะครับ นี่เราจะไปหาประตู C20 นะครับทุกคนเพื่อจะรอขึ้นเครื่อง จากดูไบไปสุวรรณภูมินะครับทุกคน เครื่องจะมา ตี 3:45 นาที ไงโอเค เลี้ยวขวานะฮะ เลี้ยวขวาโอเคไป ตอนนี้เวลา ตี 1นะ 12 นาฬิกาเที่ยงคืนนะฮะ โอเคครับ บรรยากาศ รอบๆสนามบินนะครับทุกคน อัลฮัมดุลิลละห์ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่ประตู C20 แล้วนะครับทุกคน เราก็รอประตูเปิดเพื่อจะทำการ ขึ้นเครื่องบินเพื่อจะไปต่อ กลับไปสุวรรณภูมิกันนะครับ โอเครอต่อไปนะครับตอนนี้ยังไม่มีใครมามี 2-3 คนนะครับทุกคน บรรยากาศยังไม่มี ยังคนยังไม่เยอะนะครับทุกคน เวลาตอนนี้ก็ ตีหนึ่งกว่านะครับทุกคนเราจะเช็คอินตี 3กว่านะครับทุกคน อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเรารอต่อไปนะครับทุกคน อัลฮัมดุลิลละห์ครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บน เครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เราจะทำการบินไป สนามบินสุวรรณภูมินะครับ อัลฮัมดุลิลละห์